สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ก็จะมาบอกวิธีทำซีอิ๊วดำเพื่อที่จะ ราดข้าวหมูแดงหมูกรอบนะครับ ส่วนผสมก็จะมีสี่อย่างนะครับ เริ่มเลยนะครับ อย่างแรกเลยก็คือ เกลือป่นครับหนึ่งช้อนชาครับ ต่อไป ก็จะเป็นน้ำตาลทรายแดงนะครับ ห้าช้อนโต๊ะนะครับสอง สาม สี่ ห้า ต่อไปก็จะเป็นน้ำส้มสายชูนะครับ สิบหกช้อนครับ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สามสิบสี่ ห้า สิบหกนะครับ ต่อไปก็จะมีซีอิ๊วดำนะครับซีอิ๊วดำแปดช้อนโต๊ะนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดนะครับ เราก็จะได้ส่วนผสมของซีอิ๊วดำนะครับที่ว่าเพื่อที่จะไปราดกับข้าวหมูแดงหมูกรอบนะครับ ครับเราก็คนไปเรื่อยๆครับคนไปเรื่อยๆจนกว่าน้ำตาลทรายแดง เอ่อจะละเอียดนะครับจะเป็นเนื้อเดียวกันกับซีอิ๊วดำนะครับ คนไปสักพักเราก็ตักดูก็ได้ว่ามี น้ำตาลยังอยู่แล้วก็คนไปเรื่อยๆก่อนนะครับ น้ำตาลทรายต้องเป็นน้ำตาลทรายแดงนะครับ ครับ ก็คนไปเรื่อยๆนะครับ ก็จะมีน้ำเปรี้ยวแล้วก็หวานแล้วก็ รสเค็มนิดๆนะครับจะมีสามรส ครับ นี่อันนี้อันนี้เริ่มได้แล้วนะครับแล้วเราก็ เตรียมโหลมาหนึ่งอัน โหลที่จะใส่ซีอิ๊วดำนะครับ แล้วเราก็ตักใส่เลย ไม่ยากครับ ทำง่ายๆ โอเค ใส่ไปแล้วหนึ่งโหล เสร็จแล้วเราก็จะมีพริกแดงหั่นนะครับ พริกสด พริกสดแดงหั่น ใส่ไปเลย แล้วแต่เพื่อนๆนะครับ ใส่ ใส่เยอะก็มีเยอะ ใส่น้อยก็ ก็ลูกค้าก็จะขออีกถ้าหมดนะครับ นี่ครับ ครับ เอ่อ อันนี้ บอกวิธีเรื่องทำซีอิ๊วดำเพื่อที่จะราดข้าวหมูแดงหมูกรอบนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ นี่ เวลานั้นลูกค้าก็ตัก ตักราดเลยนะครับ แล้ว ก็จะมีผัก กินกับข้าวหมูแดงหมูกรอบก็จะเป็น มีต้นหอมนะครับ ต้นหอม ใช้แก้วแบบนี้ก็ได้ครับ ล้างดีๆ แล้วก็หั่น หั่นตรงยอดมันออก แล้วก็นี่ เสิร์ฟลูกค้าได้เลย ครับ ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามคลิปนี้นะครับ คลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้นะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ